สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้พามาเยี่ยมชมสวนที่นี่ชื่อสวนอะไรนะครับ
สวนบ้านไร่แสนรักค่ะ
บ้านไร่แสนรักอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่ตำบลหนองโบดอยู่ที่บ้านหนองทองลิ่ม
อ่า
ค่ะ
วันนี้เรามาติดตามความคืบหน้าจากครั้งที่แล้วนะครับ เพื่อนๆ
ค่ะ
ปลูกแตงจะครบหกสิบวันแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็
ครบ ครบหกสิบวันแล้วค่ะ
ครบหกสิบวันแล้วนะครับ
ค่ะ
ทีนี้นะครับเราก็จะมาเก็บแตง ทีนี้เพื่อนๆก็จะสังเกตนะแตงบางลูกแก่บางลูกอ่อนนะครับ บางยอดบางอะไรเนี่ยเขาเขาจะเลือกแตงเก็บยังไงครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามามาดูกันค่ะว่าเราจะเก็บแบบไหนนะคะ
ครับ
นี่นะคะ เช่นแตงสองลูกนี้นะคะ เราจะสังเกตที่ที่ตรงนี้นะคะ ตรงมือเขาจะเรียกมือแตงนะคะ เนี่ย
ครับ
มันจะขึ้นสีน้ำตาล
อ่า
จะมีสีน้ำตาลเนี่ยแสดงว่าสุกใช้ได้ค่ะ หรืออีกมันก็ดีดเนี่ยเสียงมันจะดังแน่นแล้วมันก็จะก้อง
อ่า
เนี่ยค่ะ แต่ก็สังเกตอยู่ที่ที่ขั้วมือเนี่ยค่ะ
ตรงนี้จุดสำคัญเลยนะครับ
ตรงนี้จุดสังเกตค่ะ ถ้าขึ้น
ลักษณะผิวอะไรนี่วัดได้ไหมครับ
เอ่อได้ ถ้าขึ้นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยเก็บได้สุก
อืม
แล้วก็ดูลายลายเขามันจะกระจายออก
อ
ออกแบบนี้
ืม จะไม่เป็นเส้นตรง
เออมันมันจะไม่เข้มค่ะ
อืม
ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันดู
ครับ
ว่าลูกไหนเก็บได้บ้าง
ครับ เขาบอกว่ามีเทคนิคการสังเกตเครือด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ นี่ใช่ นี่ ลูกนี้ก็เก็บได้นะคะ นี่ นี่ มือเป็นสีน้ำตาล
อ่าฮะ
ค่ะ
เครือต้องยังไงนะครับ เฉาเหรอฮะ
ใช่ เพราะว่าแตงถ้าอายุมันครบ เครือมันก็เริ่มจะเฉา เริ่มจะเหี่ยวแบบนี้นะคะ มันเริ่มจะ
อืม
จะเหี่ยวเนาะ
ครับ
แล้วมันก็
เก็บได้
จะสุกเก็บได้ มันก็พอดีที่เราจะรับประทานได้
ที่สวนขายแพงไหมครับเนี่ย
ไม่แพงค่ะ กิโลสิบบาทจากสวนค่ะ
นี
สน่ใจ
สนใจมาดู
มาได้เลยเนี่ยนี่เช่นลูกนี้ยางดิบอยู่นะคะนี่
ครับ อ๋อนี่ฮะเพื่อนๆ
ข้อมือ
สังเกตดูยังเขียวอยู่เลย
อันนี้ยังเขียวนะคะ
นี่เก็บไว้ก่อน
รออีกสักสามสี่วัน
อ่า
ค่ะ
แตงโมที่นี่ปลูกอะไรบ้างนะครับ
ที่สวนก็จะมีปลูก ผักหวานป่า แล้วก็จะมีทุเรียน มีกล้วย มีมะละกอฮอลแลนด์นะคะ
อืม
แล้วก็จะมีแตงโม
ด้านโน้น
แตงโมเราจะมีอยู่สามแปลงนะคะ อันนี้แปลงที่หนึ่ง
อ๋อครับ
แปลงที่สองก็ประมาณสองไร่ เราจะ
ครับ
ลองดูว่าระหว่างตัดยอดแตงกับไม่ตัดยอด ส่วนแปลงนี้เราเราไม่ตัดยอดแต่เราจะไล่ลูกแตง
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นลูกที่อยู่ใกล้ๆใกล้ๆโคนโคนต้นลูกมันจะไม่แน่น
โคนต้นอ่าครับ อ๋อ
เนื้อจะไม่อร่อย
ครับ
เราก็จะเก็บลูกทิ้ง
อ่า ครับ
ค่ะ พอแต่ได้ถึงข้อที่เก้าข้อที่สิบเราค่อยเอาเอาลูกไว้
เอาลูกไว้
ค่ะ แล้วแตงมันจะอร่อยแน่นดีค่ะ
อืม มีเทคนิคครับ
ค่ะ นี่ทางนี้ลูกโตๆค่ะ
โอ้
นี่ลูกนี้แตงลูกโต
นี่ครับ
อันนี้อยู่ได้ประมาณห้าโลนะคะนี่
อ๋อลูกห้าโล
ห้าโล แต่ยังไม่สุกเลยนะคะ
ครับ
ยังเคี้ยวอยู่เลย แต่ก็ใกล้แล้วค่ะ
ครับโอ้ลูกเต็มไปหมดเลย
เพราะว่าแตงถ้าเราจะให้หวานอร่อยเดี๋ยวถ้าครบเวลาเราจะงดให้น้ำ
อ๋อ
แตงก็จะหวานขึ้น
งดให้น้ำนานเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณอยู่ที่สองถึงสามวัน
ครบหกสิบวันปั๊บงดน้ำเลย
ใช่
อ๋อ
เราก็จะได้แตงหวานๆอร่อย รับประทานค่ะ
ครับ ทีนี้นะครับเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะห่วงเรื่องผลิตฉันไม่กลัวดอกฉันกลัวแต่เวลาขาย
เออ
ขายง่ายไหมครับ
โอ้
นี่เยอะขนาดนี้เนี่ยครับนี่มองไปไหนมีแต่ลูกแตงโมขายง่ายไหมครับ
ขายง่ายมาก
อ่า
ค่ะ เพราะว่าเราจะมีพ่อค้าตลาดแตงโม
อืม
นะคะ คือมารับซื้อถึงสวนเลยไม่ต้องกลัวนะคะ
เอ่อถ้าจะขายส่งก็ได้
ใช่ เราจะขายส่งก็ได้ ขายปลีกก็ได้ จะขายเหมาหรือจะชั่งกิโลก็ได้
ครับ
ซึ่ง
อืม
ซึ่งเขาจะมาดูเลยเขาจะมาดูภาษาแตงโมเขาเรียกว่าจะมาดูพื้นแตง
เราเลือกได้เลย
พื้นแตงว่าแตงของเรามีไซส์ไหนเยอะที่สุด
อ๋อเขาจะเดินดู
ที่สวนของแปลงเราเนี่ยจะคือสามกิโลขึ้น
อ๋อ
สามกิโลขึ้นไป มันจะเยอะลูกมันจะเยอะ
เขาจะได้ราคาดีใช่ไหมครับ
ถึงสี่กิโลห้ากิโลหกกิโลใช่ค่ะ
อืมอย่างพื้นแตงนี่ส่วนใหญ่พ่อค้าเหมานี่เขาจะชอบขนาดเท่าไหร่ครับ
เขาก็จะสองกิโลขึ้น
สองอัพ
สองอัพแต่ว่าถ้า
อัพเท่าไหร่ก็ได้
ใช่สองขึ้น ถึงสี่ห้าหกแต่ว่าเขาก็ชอบอยู่ประมาณสามโลสี่โล
อืม มันง่ายมันออกง่ายมันคล่องตัวกว่าอืม
มันง่ายใช่มันออกง่ายส่งง่าย ขายคล่องค่ะ
โอเคครับ อ๋อ นี่ครับพี่น้องพามาดูสวนแตงนะครับสาวสวนแตงนะครับกับหนุ่มสวนแตงอยู่ทางนู้นนะครับ <coughs> อ่าหลังจากครบหกสิบวันนะครับเรามาติดตามความคืบหน้ามาดูผลผลิตที่เกิดขึ้นนะเพื่อนๆเนาะครั้งที่แล้วเราพามาเด็ด
ค่ะ
ลูกแตงโมอ่อนแล้วนะครับ รอบนี้เรามาเก็บลูกแตงโมแก่กันครับ
ค่ะ
มาเราถือไปสักลูกสองลูกกันครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บลูกแตงโมกัน
อ่า
ลูกไหนที่จะกินได้เมื่อกี้เนาะ
ครับได้เลยครับ
เราผ่านมาแล้วเนาะ
ครับได้เลยครับได้เลย
มาเก็บลูกนี้ดีกว่า ไหนที่เราว่าเก็บได้
คู่คู่
ลูกคู่ก็ได้
ไหนลูกคู่อันนั้นไหนก็ได้ครับพี่นะ
คู่นั้นก็ได้ อันนี้ก็ได้
ได้ครับมาเลยครับ
อันนี้ก็ได้ อันนี้ อันนี้ก็แห้ง เรามาเก็บลูกนี้
อ๋อ นี่เพื่อนนี่ก็โลกว่าแล้วมั้งครับนี่
อ่า โอ้ลูกนี้ประมาณสามค่ะ
โอ
เพราะว่าแตงมันจะแน่น
้ เห็นเล็กๆอย่างนี้สามโลนะครับ
คิมสันเลดเนื้อจะแน่นมาก น้ำหนักดี
อืม
ค่ะ
ต้องอยู่ที่พันด้วยนะฮะ
ใช่ อยู่ที่พันธุ์ด้วย
เห็นว่าร้อนๆนี่นะเพื่อนๆด้านล่างนี่เย็นเลยครับ
อาหมอชา
อืม
ถือ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเก็บลูกใหญ่ให้สักลูก อู้มี
โอ้อันนี้สี่โลแล้วมั้งครับงั้นน่ะ
ค่ะ ก็ประมาณนี้
แล้วลูกใหญ่ๆเมื่อกี้ก็ไม่ตกหกโลไปแล้วครับ
อืมประมาณนั้นแหละค่ะ
ไป ห้าไปครับผมว่า
ประมาณสี่
อืม
ประมาณสี่โล
โอ้เยอะแยะเลยครับ ได้แล้ว
แล้วเราไปผ่าแตงกันกิน
เดี๋ยวไปฝากลูกสาวผอด้วย ผมแซวแกแล้ว
อ๋อลูกสาวลูกสาวกลับยัง
กลับแล้วครับว่าพ่อป่วยเลยเอายามาให้พ่อแม่กลับจากกรุงเทพว่าไง
แล้วไปฝากแปลงนี้ก็ได้แปลงนี้ ทัน
โอ้เยอะแยะเลย
ลองลองเอาแต่ช่างไปช่างดูตัวนี้ขนาดนี้
ยังว่าสิครับ
แต่ช่างมีอยู่เด้ช่างดิจิตอล
ไม่เป็นไรครับ
เราอยากดูน้ำหนักมันเฉยๆนะ
อ๋อเออ
ไม่
ว่าขนาดนี้มันจะ
คุณเดินไปเอาก็ได้เพราะเราหน่ะเสียงละ
พรุ่งนี้หมอจูนก็มาเข้ามาอยู่ครับ อ๋อ
นี่
แดงๆครับเพื่อนๆ
นี่
แดงเหมือนหน้าแม่ค้า <laughs> อย่ามาแดงนี่ทางเนี้ยเหมือนหน้าผม
แดงเราอย่าไปเชื่อเราต้องมาชิมด้วย
อ่า
เออ ว่ามันจะหวานไหม อ่าหมอชาจับ เออกัดเลย
อื
เออหวานไหม
ม หวานชุ่มฉ่ำอร่อยครับ ไม่ร้อนเหมือนอากาศครับเย็นฉ่ำสบาย
สวยเห็นไหมคะ สวยมาก
เดี๋ยวไปฝากลูกสาวสักลูก
โอเคค่ะ อ่าเรามาลุยกินแตงกันเลย
อื ม
เนี่ย
แตงหวานๆนะครับ
รุ่นนี้แหละไปฝากลูกสาวสักลูก
นี่นะครับสนใจก็ติดต่อไว้นะครับ
อืม
ที่สวนนะครับ
ประมาณอีกสักห้าหกวันแปลงบนน่ะได้ขาย
อาทิตย์วันเออ อาทิตย์วันนั่นแหละอันนั้นได้
ครับ
แต่แปลงนี่ขายไม่ได้คือเขาเขามาจองแล้ว
กินแน่เนอะ
อืม
มันเป็นในทำอัพหน่วยดำด้วยมันจะอร่อยอีก
ใช่ใช่
อื ม
เพราะตรงนี้มัน
เดี๋ยวรออีกแป๊บนะคะลูกค้าที่สั่งแตง
จะเก็บได้กินนิดหน่อย
อ่า
เดี๋ยวมีแตงให้กินรับประทานอร่อยๆเลย
อืม ส่วนแปลงนี้ยกแปลงไปแล้ว
อันยกแปลงแล้วมาเมื่อกี้นี่เอง
โอเค <laughs> อ่านะครับสำหรับแตงโมวันนี้พาเพื่อนๆมาดูตั้งแต่เริ่มต้นการปลูกจนถึงการเก็บเนี่ยครับทานผลแล้วอืม หวานกรอบอร่อยครับ วันนี้นะครับขอบคุณอ่าทั้งสองท่านนะครับ บ้านพันธุ์ไม้พอเพียงขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
มากินแตงกันครับเพื่อนๆลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ